แบบวิดิทัศน์เพื่อการศึกษาและการเรียนรู้ด้วยตนเอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง นิราศเดือน จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ 1. อ่านเรื่องสั้นๆ ตามที่กำหนดและตอบคำถามได้ 2. สรุปความรู้จากเรื่องที่อ่านได้ 3. มีมารยาทในการอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูดค่ะ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องนิราศเดือน นิราศเป็นบทประพันธ์ของไทยประเภทหนึ่ง มีเนื้อหาเป็นคำรำพัน ถึงความอาลัยรักของผู้พรรณนา เมื่อต้องพลัดพรากจากหญิงที่ตนรัก ก่อนจะเรียนเรามาทราบความหมายของคำว่านิราศก่อนนะคะ โดยการรับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
และเมื่อเจอพี่ขนมตาลแล้วล่ะก็ แน่นอนที่สุดว่าน้องๆทุกคนจะได้รับความรู้จากวิชาภาษาไทยกันอย่างเต็มอิ่ม คราวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนิราศส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามกันได้เลยค่ะ นิราศคือบทประพันธ์ประเภทหนึ่งที่แต่งขึ้นเพื่อการบรรยายถึงสภาพการเดินทาง สภาพภูมิประเทศ ตลอดจนรำพันถึงการจาก หรือพลัดพรากจากผู้เป็นที่รักยิ่ง ในสมัยก่อน การเดินทางค่อนข้างลำบาก และใช้เวลานาน จึงมีการประพันธ์บทกวีขึ้นเพื่อคลายเหงา เนื้อหาของคำประพันธ์ประเภทนิราศมักจะเป็นเรื่องราวและสถานที่ที่พบเห็น เชื่อมโยงเข้ากับความรักของผู้ประพันธ์
ขั้นสอน ประวัติผู้แต่ง นายมีหรือหมื่นพรหมสมพัตสร เกิดในสมัยรัชกาลที่ 1 เป็นศิษย์คนหนึ่งของสุนทรภู่ที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งกลอนได้ดีเด่น ใกล้เคียงกับสุนทรภู่มากที่สุด ผลงานร้อยกลองเรื่องอื่นๆของนายมี เช่น นิราศถลาง กลอนเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 นิราศพระแท่นดงรัง และนิราศสุพรรณ ก่อนจะเรียนเรื่องนิราศเดือน คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆฝึกนับเดือน โดยการนับเดือนทางสุริยคติ และการนับเดือนทางจันทรคติ การนับเดือนทางสุริยคติ นับโดยการยึดการโคจรของดวงอาทิตย์เป็นหลัก ประเทศส่วนใหญ่ใช้การนับเวลาแบบสุริยคติ เป็นมาตรฐานในการนับเวลาค่ะ โดยมีการนับดังนี้นะคะ 1 ปีมี 12 เดือน 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน และ 12 เดือนธันวาคม ตามที่เด็กๆนับอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นการนับเดือนทางสุริยคติค่ะ การนับเดือนทางจันทรคติ เป็นการนับเดือนโดยการยึดการโคจรของดวงจันทร์เป็นหลัก มีการนับดังนี้ค่ะ เดือนอ้าย เดือนยี่ เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 และเดือน 12 ค่ะ นี่เป็นการนับเดือนทางจันทรคติ ซึ่งมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ การนับเดือนทางจันทรคติ เป็นการนับเดือนโดยใช้การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเป็นเกณฑ์ ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์จนครบรอบนั้น จะใช้เวลา 1 เดือน จำนวนวันในเดือนทางจันทรคติ แตกต่างจากสุริยคติคือ
เดือนคี่ได้แก่ เดือน 1 เดือน 3 เดือน 5 เดือน 7 เดือน 9 และเดือน 11 มี 29 วัน
เดือนคู่ได้แก่ เดือน 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 8 เดือน 10 และเดือน 12 จะมี 30 วัน เดือนคี่และเดือนคู่ รวมกันทำให้จำนวนวันใน 1 ปีของจันทรคติมี 354 วัน แต่จำนวนวันของสุริยคติมี 365 วัน ซึ่งจำนวนวันใน 1 ปีของจันทรคติ จึงมีน้อยกว่าสุริยคติ 11 วัน ดังนั้นในทุกๆ 4 ปี จึงต้องเพิ่มเดือนอีก 1 เดือนในเดือน 8 ทำให้ปีนั้นมีเดือน 8 สองหน หรือเรียกว่าอธิกมาส การเพิ่มวันและเดือนในปฏิทินทางจันทรคติ เพื่อให้ช่วงเวลาสมดุลกับช่วงเวลาในปฏิทินทางสุริยคติ เริ่มต้นนับเดือนอ้ายเป็นเดือน 1 ประมาณเดือนธันวาคม เดือนยี่เป็นเดือน 2 ประมาณเดือนมกราคม แล้วต่อด้วยเดือน 3 เดือน 4 ไปจนถึงเดือน 12 ค่ะ โอ้ฤดู เดือนห้า หน้าคิมหัน พวกมนุษย์สุดสุขสนุกครัน ได้ดูกันพิศวงเมื่อสงกรานต์ ทั้งผู้ดีเข็ญใจใส่อังคาส อภิวาทพุทธรูปในวิหาร ล้วนแต่งตัวทั่วกันวันสงกรานต์ ดูสะคราญเพลิดพริ้งทั้งหญิงชาย ที่เฒ่าแก่แม่ม่ายมิใคร่เที่ยว สู้อดเปรี้ยวกินหวานลูกหลานหลาย ที่กำดัดซัดสีสวยทั้งกาย เที่ยวถวายน้ำหอมพร้อมศรัทธา นักเรียนพอจะทราบหรือยังคะ ว่าเป็นประเพณีใด ซึ่งมีคำเฉลยอยู่ในนิราศบทนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์ตรงกับเดือน 5 ซึ่งเป็นช่วงฤดูร้อน ทุกๆคนมีความสุขสนุกสนานเมื่อถึงวันสงกรานต์ค่ะ ทั้งผู้ดี ทั้งคนยากคนจน จนไปถึงคนร่ำคนรวย ต่างก็นำอาหารไปถวายพระ ไปกราบไหว้พระพุทธรูปในวิหาร หรือในที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปค่ะ ทุกคนแต่งตัวสวยงาม เพลิดพริ้งทั้งหญิงทั้งชายเลย ทั้งคนแก่คนเฒ่าแม่ม่าย ต่างก็ไปวัดกันทุกคน วัยรุ่นแต่งตัวสีสวยสดใส ไปเที่ยวประพรมน้ำหอมซึ่งกันและกันอย่างสนุกสนานค่ะ นี่คือประเพณีสงกรานต์ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะนักเรียน ต่อไปคุณครูจะนำเสนอให้เด็กๆได้เห็นถึงประเพณีสงกรานต์ในยุคปัจจุบันค่ะ ตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ
กลางเดือนเมษายน มีวันหยุดสำคัญ ครอบครัวต่างอยู่พร้อมหน้ากัน ทำกิจกรรมมากมาย แสงแดดอากาศร้อน ทุกคนออกมาเล่นน้ำคลายร้อน คือวันสงกรานต์ วันที่ทุกคนสุขใจ
วันนี้หลานมารดน้ำดำหัวคุณยายนะคะ
จ้าหลาน แล้วหลานรู้หรือเปล่าว่าวันนี้สำคัญอย่างไรอีก วันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ของคนไทย มีการทำบุญตักบาตร การรดน้ำเป็นการอวยพรปีใหม่ให้กันและกัน การสรงน้ำพระจะรดน้ำพระพุทธรูปที่บ้านและที่วัด การบังสุกุลอัฐิ กระดูกญาติผู้ใหญ่ที่ตายไปแล้ว การรดน้ำผู้ใหญ่ คือการไปอวยพรให้แก่ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ การนำทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภ ให้มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ดุจทรายที่ขนเข้าวัด
วันสงกรานต์เป็นวันที่สำคัญจริงๆด้วยค่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ต่อไปคุณครูจะมาชวนเด็กๆทายกันต่อนะคะ ว่ากลอนนิราศบทนี้เป็นประเพณีใด กระทั่งถึงเดือนเจ็ดไม่เสร็จโศก บังเกิดโรคแรงนักด้วยรักสมร สลากพัดจัดแจงแต่งหาบคอน อย่างแต่ก่อนหาบกระทายมีลายทอง ใส่คานรูปนาคาวายุภักษ์ ครั้นเดินหนักดูเต้นเห็นผยอง สแรกร้อยห้อยพวงมาลัยกลอง ใส่ข้าวของหาบหามตามกันมา ทุกวันนี้มีแต่จะทำแปลก ใส่โต๊ะแบกเดินด่วนมาทั่วหน้า สารพันเอมโอดโภชนา ตามศรัทธาสัปบุรุษนุชอนง ทั้งผู้ดีเข็ญใจก็ไปมาก จับฉลากหนังสือชื่อพระสงฆ์ รู้จักนามตามพบประสบองค์ ต่างจำนงน้อมถวายรายกันไป นักเรียนลองทายสิคะ ว่านิราศบทนี้ตรงกับประเพณีใด ถ้ายังตอบไม่ได้ คุณครูเฉลยให้เลยนะคะ นั่นก็คือประเพณีสลากภัต ซึ่งจะตรงกับเดือนเจ็ด เป็นประเพณีที่ชาวบ้านนำอาหารไปถวายพระด้วยวิธีการจับฉลาก ชาวบ้านได้จัดแจงอาหาร ใส่หาบคอน บ้างก็ใส่กระทาย กระทายคือกระบุงเล็กปากผาย ส่วนที่คานนั้นจะเป็นรูปนาคา หรือรูปงู บ้างก็เป็นรูปวายุภักษ์หรือเป็นรูปของนกในวรรณคดี ส่วนที่สาแหรกนะคะ ก็จะห้อยด้วยพวงมาลัยกลองอย่างสวยงาม หาบหามตามกันไปที่วัด คุณครูจะให้เด็กๆเห็นภาพนี้อย่างชัดเจน จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ชาวบ้านตำบลโพประจักษ์อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ลงมือปรุงอาหารคาวหวานกันตั้งแต่เช้ามืดเลยล่ะค่ะ เพื่อนำมาจัดใส่ในสำรับถ้วยชามที่มีความสวยงาม และเป็นของเก่าที่เก็บสะสมเอาไว้ ก่อนจะนำไปบรรจุลงในหาบสาแหรก ที่มีคานหาบประณีตสวยงาม ในหนึ่งหาบจะมีอาหารคาวหนึ่งข้าง และอาหารหวานหนึ่งข้าง เมื่อทุกบ้านจัดทำอาหารทุกอย่างพร้อมแล้ว สมาชิกในบ้านก็จะแต่งตัวกันด้วยชุดไทยโบราณค่ะ แล้วจึงหาบสาแหรกสำรับคาวหวานมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้าน ในระหว่างที่รอเพื่อนบ้านให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ผู้ที่มาถึงก่อนก็จะมีการละเล่นสนุกสนาน ด้วยการรำกลองยาวค่ะ จนกระทั่งสมาชิกมาครบจำนวนแล้ว ก็จะเริ่มจับสลากว่าสำรับของใครได้หมายเลขอะไร เพื่อจะนำสำรับอาหารนั้นไปถวายแด่พระสงฆ์ที่หมายเลขตรงกันค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อม ขบวนหาบสำรับอาหารคาวหวานที่มีทั้งหมด 80 หาบ ก็จะเดินมุ่งหน้าไปยังศาลาการเปรียญวัดโสภา ในตำบลโพประจักษ์ค่ะ และเมื่อเข้าไปในศาลาแล้ว ทุกคนก็จะต้องเดินหาจุดที่นั่งของพระสงฆ์ตามหมายเลขที่จับสลากได้มา จากนั้นก็จะเตรียมอาหารคาวหวานมาวางถวายพระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์เดินทางมาถึงและนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าของสำรับอาหารก็ต้องประเคนน้ำดื่มถวายพระสงฆ์ก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นก็จะเริ่มพิธีทางศาสนา แล้วจึงถวายสำรับอาหารคาวหวานแด่พระสงฆ์ ซึ่งสลากพัดนั้นเป็นวิธีถวายทานแด่พระสงฆ์ทางหนึ่ง โดยการจับสลากเพื่อถวายภัตตาหาร หรือปัจจัยวัตถุที่ได้รับจากผู้ศรัทธาถวาย และไม่สามารถถวายแด่พระสงฆ์ทั้งหมดได้ โดยสลากพัดนับเป็นสังฆทานที่มีอานิสงส์มาก เพราะถือว่าแม้จะตั้งสลากถวายพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่จับสลากได้ ย่อมเท่ากับถวายกับพระสงฆ์ทั้งหมด
ประเพณีสลากพัดมีมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
มีอีกหนึ่งประเพณีนะคะ ที่คุณครูจะมาชวนเด็กๆ อ่านนิราศแล้วทายกันว่าเป็นประเพณีใด ถึงเดือนแปดแดดอับพยับฝน ฤดูดลพระวสาเข้ามาขวาง จวนจะบวชเป็นพระสละนาง อยู่เหินห่างเห็นกันเมื่อวันบุญ ประดับพุ่มบุปผาพฤกษากระถาง รูปแรดช้างโคควายขายกันวุ่น ตุ๊กตาหน้าพราหมณ์งามละมุน ต้นพิกุลลิ้นจี่ดูดีจริง จากนิราศบทนี้นักเรียนลองทายสิคะ ว่าเป็นประเพณีใด นั่นก็คือประเพณีเข้าพรรษาค่ะ ประเพณีเข้าพรรษาเป็นประเพณีที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนเป็นประจำ และคุณครูก็มีคลิปวิดีโอที่มาเพิ่มเติมความรู้ให้เด็กๆค่ะ
วันเข้าพรรษา คำว่าเข้าพรรษา แปลว่าพักฝนค่ะ ซึ่งหมายถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระพุทธานุญาต ให้พระภิกษุอธิษฐานจิต เริ่มอยู่จำพรรษา จะเริ่มตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 8 ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ตลอดระยะเวลา 3 เดือน โดยไม่เดินทางไปค้างแรมในสถานที่อื่น เว้นแต่มีกิจจำเป็น ก็สามารถไปได้นะคะ แต่ต้องกลับมายังวัดหรือสถานที่จำพรรษาภายใน 7 วันค่ะ หลักธรรมที่สำคัญก็คือ วิรัติสาม หมายถึง การงดเว้นจากบาปและความชั่วต่างๆ โดยในวันเข้าพรรษานั้น พุทธศาสนิกชนจะได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศล เช่น ทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล สวดมนต์ ฟังธรรม เจริญจิตภาวนา ตลอดเข้าพรรษาค่ะ
ขั้นสรุป สรุป นิราศเดือน นิราศเดือนมีคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงความนิยมในการประพฤติปฏิบัติตนตามประเพณีไทยในเดือนต่างๆ เช่น การประพฤติปฏิบัติตนตามประเพณีสงกรานต์ได้แก่ การทำบุญ ตักบาตร ไหว้พระ และไปไหว้ขอพรญาติผู้ใหญ่ การประพฤติปฏิบัติตนตามประเพณีสลากภัตได้แก่ การจัดเตรียมสิ่งของที่จะนำไปทำบุญ และตกแต่งอย่างสวยงาม และนำสิ่งของถวายพระด้วยวิธีการจับสลาก การประพฤติปฏิบัติตนตามประเพณีเข้าพรรษา ได้แก่ หล่อเทียนและประดับตกแต่งเทียนให้สวยงาม แห่เทียนไปวัดและทำบุญตักบาตรค่ะ